ดวงแรนดอมนะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้นะคะในช่วงเวลาวันเดือนปีไหนก็ตามนะคะให้นับไปเจ็ดวันเนาะในช่วงเจ็ดวันนับจากนี้หรือว่าในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะนับจากวันที่คุณมาเจอคลิปนี้จะเป็นอย่างไรนะคะมาเริ่มต้นกันเลยเนาะเป็นดวงทั่วไปแบบสุ่มนะคะดูเริ่มต้นที่เอาอะไรดีการเงินก่อนแล้วกันเนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะการเงินช่วงเจ็ดวันนับจากนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคะ The World นะคะเก้าเหรียญ Two of Cups อ่ะไม่น่าจะมีอะไรที่ดีเลิศประเสริฐไปกว่านี้แล้วนะคะไพ่ The World คือไพ่แห่งความสำเร็จความสมหวังนะคะความสุขคือความอุดมสมบูรณ์เนาะด้วยเหมือนกันและทีนี้เก้าเหรียญมานะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์มีโชคจากหุ้นส่วนคนรักนะคะเอ่อ เขาเรียกอะไร อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้เนาะคือไพ่ถ้วยเนี่ยมันแปลได้หลายอย่างนะคะบางคนอาจจะแบบเอ่อคู่รักแฟนอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะมันอาจจะหมายถึง กัลยาณมิตรหรือคนที่เราแบบทำงานด้วยอยู่ร่วมด้วยหรือคนที่แบบว่าส่งเสริมกันเออบางทีได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยไพ่ The World นะอ่าคนที่เขาแบบมีตังเยอะๆนะคะคนที่เขาแบบรวยแล้วนะคะมีฐานการเงินที่ดีแล้วมั่นคงแล้วนะคะเขาจะสนับสนุนคุณเขาจะมีความเมตตาคุณในช่วงเจ็ดวันนี้ถ้าคุณจะไปขอไปยื่นข้อเสนอไปคุยไปเจรจาอะไรนะคะแนะนำให้ไปช่วงนี้นะแล้วคุณจะได้รับการ support ที่ดีแล้วมันจะสำเร็จนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่า เอ่อ เป็นไปได้นะ พาแฟนหรือว่าพาคู่หุ้นส่วนของเราไปด้วยนะคะ คือมันจะเสริมกัน อืม มันจะทำให้อะไรมันราบรื่นมันดีขึ้นนะดวงการเงินนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อว่า ช่วงนี้นะคะควรทำอะไรดี ทำมาหากินยังไงดีเนาะ Two of Wands นะคะ Two of Wands ไพ่ไม้เท้าเนาะไพ่ไม้เท้าเนี่ย สัญลักษณ์ของธาตุไฟ อ่ะโอเคเขาบอกว่าช่วงนี้ต้องสู้หน่อยนะคะต้องสู้ต้องแข่งขันคอนเทนต์ต้อง คือมันมีคู่แข่งแหละนะคะ ธุรกิจงานที่แนะนำให้ทำช่วงนี้คืองานออนไลน์นะคะไพ่ สองไม้เท้าตัวนี้ขึ้นมางานออนไลน์เงินอาจจะยังไม่ได้เข้ามือในทันทีนะแต่ว่า ไม่อยากให้ท้อนะเพราะว่าไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องหาจุดเด่นของเราให้เจอนะคะเออเขา เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอาชนะใครแต่ว่าเอาชนะตัวเองในเวอร์ชั่นที่มันดีขึ้นนะคะบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าทำยังไม่ดีอะเราเรา ไม่ปังเราแบบ มันมีอะไรที่จะต้องปรับแค่อีกนู่นนี่นั่น แต่จริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่หรอก มันอาจจะดีแล้ว แต่ว่ามันด้วยปัจจัยหลายอย่างนะคะ เราอยู่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า เออ เราต้องปรับอะไรแค่เล็กเล็กน้อยๆอะแม่หมอมองว่ามันไม่ได้เยอะนะคะ ไม่อยากจะให้คิดว่า คอนเทนต์ธุรกิจงานของเราอ่ะ มันยัง มันยังแพ้คนอื่นไม่ใช่นะคะ อยากให้คิดว่าเอ๊ะ เราเสริมอะไรดีแบบนั้นดีกว่าเนาะเออฮะถึงตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้แบบเห็นผลที่ชัดเจน ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่า น้อยใจเหนื่อยใจอะไรเงี้ย มันทำไมหายากจัง ทำไมมันทำได้ยากจังอะไรเมื่อไหร่จะได้นะคะ ทำต่อไปค่ะ ความสม่ำเสมอนะคะ ลงมือทำเรื่อยๆนะ แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ อ่ะ การเงินผ่านไปเนาะ ทีนี้มาดูการงานบ้างนะคะ มาดูการงาน ชาวธาตุดิน โอ้ ห้าดาบเหรอ อุ๊ย มี มีบางคนบางท่านนะคะ ชาวธาตุดินบางคนบางท่าน อาจจะได้เปลี่ยนงานนะ ได้เดินทางได้ย้าย นะคะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ ได้ทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงาน คือถ้าอย่างร้ายแรง หน่อยก็อาจจะแบบ เขาอาจจะให้คุณอยู่ที่อื่น อยู่แผนกอื่นอะไรเงี้ย เปลี่ยนงานกระทันหัน แต่ว่าบางคนนะอาจจะได้ย้ายเพราะ เพราะขอย้ายอะไรเงี้ย เนี่ยไพ่การเดินทางขึ้นมาถึงสามใบนะคะ เหตุผลการ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการงานเนี่ยแตกต่างนะ แตกต่างกันนะ บอกเลยว่าแล้วแต่บุญวาสนา แล้วแต่บุญกุศล แล้วแต่ดวงนะคะ บางคนเนี่ย เอ่อ อาจจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ คือเขาอาจจะ เชิญให้ออกอะไรเงี้ย แต่บางคนนะคะ อาจจะต้องโยกย้าย มีคำสั่งให้ไปอยู่ในที่ที่ที่อาจจะไกลขึ้นหรือว่าไปช่วยงานไปรักษาการอะไรเงี้ย อ่ะ บางคนเนี่ยได้เริ่มใหม่เลย ออกบริษัท นี้ไปอยู่บริษัทนู้น เปลี่ยนงานที่เราไม่เคยทำเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็อาจจะยังคงได้อยู่ที่เดิม แต่ว่าต้องเดินทางเพราะเรื่องงานนะ keyword ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุดินเนาะ อ่ะ งานเงินงานไปแล้วนะคะ มาดูความรักค่ะ ในช่วง เจ็ด วัน นี้เป็นยังไง อู้ หนึ่งถ้วยนะคะ ถามเรื่องความรักก็ไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยเนาะ ว้าว Judgment นะทุกคน อืม ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นสี่ถ้วย ไม่เข้าใจ โอเค แม่หมอคิดว่านะ คือด้วยความที่ว่าไพ่หนึ่งถ้วยกับ Judgment ขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ คุณ คุณบางคนบางท่านนะ อาจจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แบบสดใสร่าเริงมากๆ หรือการได้พูดได้คุยกับใครสักคนหนึ่งผ่านโลกออนไลน์ แล้วอาจจะยังไม่ได้เจอกัน หรือใครสักคนที่เราเคยคอนแทคกันไว้ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยกลับมาก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย มันยังไม่ได้เจอตัวจริง มันยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆน่ะ เอางั้นเถอะ เพราะว่า สี่ถ้วยกับแปดดาบขึ้นมา คืออาจจะยังมีปัญหามีอุปสรรคที่ที่ขวางขวางกั้นนะคะทำให้พวกคุณยังไม่ได้เจอกัน เออ มันก็เป็นเรื่องน่าเบื่อที่แบบตอนนี้ใจมันแบบเต้นตุบตับตุบตับแล้วมันเหมือนแบบรักครั้งใหม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าพอมันไม่ได้เจอกันมันก็เลยหน่อยเนาะ เป็นอารมณ์นั้น แต่แม่หมอคิดว่าไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดว่าไพ่ถ้วยเปิดมาในลักษณะนี้นะคะ ใครที่อยาก ยูเทิร์น return นะคะ รักเก่าๆในช่วงนี้คนเก่าๆนะคะ ก็จะกลับมา happy มีความสุขเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่จังหวะของการที่จะไปเที่ยวไปเดทไปเจอกันนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ เด่นรักทางไกลก็ได้ หรือว่าเอ่อบางคนก็อาจจะเคยพบเคยเจอกันแล้ว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีเหตุมีเรื่องให้ต้องต้องไกลห่างกัน ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ก็คือแบบรักกันมาก คิดถึงกันมากเลย แต่ว่า ไปเจอกันไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวขอขยายต่อให้ ให้มัน ครบ โอเค ห้าถ้วยขึ้นมานะคะ คือเหมือน เหมือนอะไรที่เคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ มันอาจจะยังทำไม่ได้ในช่วงนี้ เห็นไหมคะ มีไพ่ Three of Wands ขึ้นมานะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้โกหก ไม่ได้ ไม่ได้หลอกลวง ไม่ได้พูดไปเรื่อยนะ ไพ่ The Emperor นะคะ คือไพ่ของคนที่มีความจริงจัง จริงใจ พูดแล้วทำจริง เพียงแต่สถานการณ์ในช่วงนี้มันอาจจะยังไม่เอื้อให้พวกคุณได้แบบได้มาเจอกัน แค่นั้นเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็ ใกล้จะหมดละ งั้นเอา อันสุดท้ายเป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วกันเนาะ ชาวธาตุดินนะคะ ไว้ หนึ่งดาบกับเดทว่ะ โอเค ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่คุณกำลังลังเลสงสัย กำลังคิดถึง กำลังกังวล กำลังจินตนาการ สิ่งนั้นจะจบลง เพราะคุณจะได้รับความชัดเจน จะได้รับชัยชนะ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป โอเคไหม อันนี้คือชาวธาตุดินนะคะ โอเค ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จะขอบพระคุณมากๆที่ไม่เลื่อนผ่านช่องของแมวดูดวงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ หย่อนสติกเกอร์ไว้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นค่าครูนะคะ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ขอบคุณนะคะ